ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวป้อมพามาชมรายการลุ้นที่ 9 นะครับ รายการลุ้น เนื้ออัลปาก้านะครับ หลายคนสงสัยนะครับ ถามบ่าวป้อมมาเหมือนกันว่า เอ๊ะ อะไรบ่าวป้อมชุดนี้บูชาเท่านี้ได้4 เหรียญเหรอ เปล่าครับ ใบรายการจองแจ้งอยู่นะครับ ว่ารายการ นะครับเหรียญรวยตลอดเนื้ออัลปาก้านะครับลุ้นเนื้อลงยาแดง 68 เหรียญลุ้น ลงยาน้ำเงิน 68 เหรียญลุ้นอัลปาก้า3กษัตริย์68 เหรียญ จำนวนการจัดสร้างนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้อนี้นะครับ รายการที่ 9จำนวนทั้งหมดนะครับ699 เหรียญ ใน 699 เหรียญนี้ครับจะแบ่งเป็นเนื้ออัลปาก้า 495 เหรียญ อัลปาก้าลงยาแดง 68 เหรียญ อัลปาก้าลงยาน้ำเงิน 68 เหรียญและอัลปาก้า 3K 68 เหรียญนะครับ จำนวนทั้งสิ้นนะครับ699 เหรียญรายการลุ้นคือรายการที่ จะแพ็กซีลนะครับแพ็กซีลปิดนะครับ แล้วก็ซีลพลาสติกไว้นะครับ ก็คือจะไม่รู้ว่าในกล่องนั้นเป็น อัลปาก้า ลงยาแดงลงยาน้ำเงินหรือ3กษัตริย์นะครับ ก็คือให้ FC ทุกท่านได้ไปลุ้นกัน ไหนๆนะครับ ก็มาแจ้งนะครับทุกท่านแล้ว วันนี้ก็เลยเอา เนื้ออัลปาก้านะครับ มาให้ชมกัน นะครับ จากใบหน้านะครับของหลวงปู่นะครับ ที่เปี่ยมล้นด้วยความเมตตานะครับ ด้านหน้า นะครับ ใส่ถุงมือดำแล้วก็ สวยครับนะครับ ดูเหมือนหลวงปู่นะครับกำลังมองมาที่ทุกท่าน ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญก็จะมี ยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งยันนะครับ อีกยันหนึ่งนะครับ แล้วก็พญานาคซ้ายขวานะครับ พูดง่ายๆว่าขอโชคขอลาภนะครับ จากพ่อปู่ศรีสุโธนะครับแม่ย่าปทุมมานะครับ แล้วก็ ภาษาจีนนะครับฮกลกซิ่วนะครับ ก็รวยทางเดียวหรือรวยตลอดนะครับ เป็นศาสตร์จากจีน แล้วก็เลข168นะครับ ก็ สื่อถึงนะครับรวยตลอดนะครับ ซึ่งเป็นเลขที่คนธรรมดานะครับ ไม่สามารถครอบครองได้แต่รอบนี้นะครับบ่าวป้อมได้เอามาให้ทุกท่านนะครับ ครอบครองได้ง่ายนะครับ ในรุ่นรวยตลอดนะครับ ครบทุกอย่าง ทีนี้บ่าวป้อมนะครับ จะพาทุกท่านนะครับ ดูตำแหน่งนะครับ เลขโค้ด สำหรับเนื้ออัลปาก้านะครับ ก็จะมีเลขนะครับ เลขโค้ดอยู่ตรงไหล่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ ไหล่ด้านซ้ายนะครับ ของหลวงปู่ศูนย์แล้วก็ โค้ดนะครับ ยันนะมหาเศรษฐีนะครับ ตรง รอเรือนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับตำแหน่งโค้ดนะครับ ก็จะมีโค้ดยันนะมหาเศรษฐีนะครับ ตรง พญานาคนะครับ ศีรษะพญานาคด้านซ้ายมือ นี่จะเป็นเนื้ออัลปาก้า นะครับ สวยนะครับปานเนื้อเงินนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับรายการ ลุ้นนะครับอ๋อเนื้ออัลปาก้านะครับ สร้างทั้งหมด495เหรียญนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาน้ำเงินนะครับลงยาจีวร นะครับตำแหน่งนะครับ นี่ลงยาจีวรส้มนะครับลงยาน้ำเงิน ก็สวยนะครับคมชัดนะครับ บ่าวป้อมหมุนเหรียญนะครับให้ดูมิติต่างๆนะครับ หมุนเหรียญให้ดูมิติต่างๆ ดูดีๆนะครับ ตำแหน่งโค้ดนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าจะมีโค้ด นะครับเป็นโค้ดยันนะมหาเศรษฐีนะครับอยู่ตรงคำว่ารวย นะครับก็คืออยู่ใต้ลงยา เห็นไหมครับอยู่ตรงใต้ลงยานะครับ ตรงก่อนรอเรือนี่คือด้านหน้านะครับในส่วนของเนื้อที่เป็นลงยาส่วนเลข โค้ดนะครับลงยาจะมาอยู่ด้านหลัง นะพี่น้องดูนะครับ ศีรษะด้านซ้ายนะครับของพญานาคด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นเลขอ๋อไม่ใช่นะครับโค้ดยันนะมหาเศรษฐีนะครับแล้วก็ ศีรษะด้านขวานะครับก็จะเป็นเลขกำกับ นะครับนี่คือพูดง่ายๆว่า ในเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาน้ำเงินลงยาจีวรนี้ก็จะมีตำแหน่งโค้ดและเลขกำกับนะครับตามที่บ่าวป้อมได้แจ้งไปเมื่อกี้นี้ครับจัดสร้างเพียงแค่68เหรียญ หลายท่านนะครับสงสัยทักมาถามบ่าวป้อมจองเนื้อ อัลปาก้าลงยาแดงลงยาน้ำเงินเลยได้ไหม ไม่อยากลุ้นนะครับถ้าสมมติเราจองได้คงจะเต็มตั้งแต่วันแรกนะครับรายการนี้เพราะว่ามีแค่68เหรียญนะครับก็เลยต้องบอกว่ารายการลุ้นนะครับ ในมือบ่าวป้อมนะครับนี่ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้า นะครับอัลปาก้า ลงยาแดงนะครับอัลปาก้าลงยาแดงลงยาจีวรสวยงามมาก โอ้สวยสวยสวย ดูลักษณะใบหน้าของหลวงปู่นะครับ นะครับอันนี้ดูแววตานะครับดูแววตา นะครับ แล้วก็ลักษณะการลงยานะครับ สำหรับอัลปาก้านะครับลงยาแดงนะครับก็จะมีตามด้านหน้าจะมีโค้ดยันนะมหาเศรษฐีนะครับบริเวณตรงก่อนคำว่ารวยนะครับอันนี้คือในส่วนของโค้ด และในส่วนของ ด้านหลังนะครับด้านเหรียญอัลปาก้านะครับลงยาแดงนะครับก็จะมีโค้ดยันนะมหาเศรษฐีนะครับ บนศีรษะด้านซ้ายพญานาคนะครับแล้วก็มีตัวเลขกำกับนะครับด้านขวานะครับ ไม่ต้องกล้องก็ได้มั้งนะครับนี่ บ่าวป้อมนะครับจับศูนย์ชัดอยู่นะครับสวยนะครับคมชัดนะครับ ดูเหรียญนะครับ นี่สวยคมชัดนะครับอันนี้จะดูนะครับเป็นมุมกล้องนะครับหลายคนบอกว่าเป็นมุมกล้องนะครับ ดูเอียงซ้ายให้ดูครับดูเอียงซ้ายให้ดูนะครับ เอียงขวาให้ดูครับ เป็นมุมกล้องนะครับเหรียญจริงนะครับสวยมากนะครับถ้าได้ส่อง อีกรายการหนึ่งนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับรายการลุ้น สามกษัตริย์ นะครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับสร้างเพียง68องค์เท่านั้นนะครับ68องค์เท่านั้นนะครับก็คือจะเห็นว่าองค์หลวงปู่นะครับลงสี ทองนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพ่อเอา ไม้นะครับชี้ตำแหน่งโค้ดก่อน นะครับ ซูมครับซูม นะครับ องค์หลวงปู่นะครับก็จะเป็นสีทองนะครับจีวรจะเป็นลงนาคนะครับสีนาคแล้วก็ขอบเหรียญจะเป็นเงินนะครับก็สวยนะครับเงานะครับถ้าส่องเองนะครับจะสวยมากนะครับอันนี้มุมกล้องนะครับก็จะสะท้อนแสงนิดนึง ขอบเหรียญนะครับสีทองนะครับ ขอบเหรียญสีทอง ส่วนด้านหลัง นะครับตำแหน่งนะครับจะเห็นว่ายันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับตรงกลางเป็นสีทองนะครับล้อมรอบด้วย สีนาคนะครับแล้วก็พญานาคซ้ายขวาที่เป็นนาคภาษาจีนนะครับเป็นสีทองนะครับ168เป็นสีทอง ลักษณะโค้ดเลขกำกับนะครับ นี่ครับจะมีโค้ดยันหน้ามหาเศรษฐีนะครับอยู่ตรงซ้ายมือนะครับตรงคำว่ารวยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมีโค้ดยันหน้ามหาเศรษฐีนะครับบริเวณศีรษะด้านซ้ายของพญานาคนะครับ แล้วก็มีเลขกำกับตรงศีรษะด้านขวาของพญานาค นะครับ สวยครับแต่เอาขึ้นมานะครับรู้สึกว่าสะท้อนกล้องนะครับวางให้ดูชมวางให้ชมนะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับเป็นรายการที่สวยมากครับสำหรับเนื้ออัลปาก้าครับบ่าวป้องก็บอกตรงว่า สวยปานเนื้อเงินนะครับสวยปานเนื้อเงินนะครับสวยคมชัดนะครับ ดูขอบนะครับดูขอบ ครับสำหรับรายการนี้นะครับราคาบูชานะครับราคาจองนะครับราคาจองอยู่ที่399 บาทนะครับลุ้น นะครับลุ้นรายการลุ้นที่9นะครับลุ้นเนื้ออัลปาก้านะครับ ท่านลุ้นมานะครับอาจจะได้เนื้ออัลปาก้าหรืออาจจะได้เนื้อ อัลปาก้านะครับลงยาน้ำเงินนะครับหรือ อาจจะลุ้นมาได้เนื้ออัลปาก้าลงยาแดง นะครับก็ได้หรืออาจจะได้ลุ้นอัลปาก้านะครับสามกษัตริย์ก็ได้ นะครับ บอกเลยว่ารายการนี้ครับสวยนะครับแล้วก็ยิ่งเนื้อบางเนื้อนะครับสร้างน้อยมากๆนะครับตั้งใจเต็มที่นะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจบูชานะครับบ่าวป้อมก็ยังมีแบ่งนะครับในราคาจองจนถึง ปลุกเสกแต่บอกไว้ก่อนนะครับหลังปลุกเสกแล้วจะถามหาราคาจองไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้กระแสแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งหลายๆช่องนะครับก็มีหลายๆพี่หลายช่องนะครับที่เอาไปลงนะครับปรากฏว่าได้รับผลตอบรับอย่างมากนะครับ สนใจบูชาจองนะครับ ทัก ID Line 0812829968 นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้หรือโทรสอบถามได้นะครับ บ่าวป้อมหลายคนสอบถามเอ๊ะบ่าวป้อมอยู่จังหวัดไหนผมอยู่อำเภออากาศอำนวยครับสกลนครครับอยู่ใกล้ๆกับวัดครับผมอยู่ใกล้ๆกับวัดอยู่ในพื้นที่นะครับก็ยินดีเป็นสะพานบุญนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเล่าถึงนะครับตำแหน่งการตอกโค้ดนะครับแต่ละเนื้อนะครับในการรายการลุ้น ที่9นะครับในรายการลุ้นอัลปาก้านะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับตำแหน่งโค้ดจะประมาณนี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับหลังเหรียญออกบ่าวป้อมจะทำ รูปนะครับโค้ดแต่ละเนื้อ มาให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการนะครับ แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ